สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านพี่น้อง เพื่อนเพื่อน และผู้ที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ทรงเจดีย์เล็กนะครับ พระสมเด็จหลวงปู่ศิลานะครับ พระองค์นี้ก็เป็นธรรมชาตินะครับ สวยธรรมชาติ แต่ว่ายังไม่ได้มีเวลาหรือว่าโอกาสนะครับนำไปเลี่ยมนะครับนะทำไมถึงว่าเป็นพระหลวงปู่ พระสมเด็จหลวงปู่ศิลาล่ะครับ จุดที่หนึ่งครับ จุดแรกชัดๆเด่นๆเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆและผู้ที่มาชมใหม่ ที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะครับนะ สังเกตดูตรงหน้าพระพักตร์ของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ อันนี้ซ่อนไว้นะครับ ซ่อนไว้ เป็นหน้าของหลวงปู่ท่านนะครับ ที่ว่าความมั่นใจ เป็นหลวงปู่ศิลานะครับ และก็พระเกศ เกศจะเอียงเล็กน้อยนะครับ เกศ ของพระองค์นี้จะ เอียงเล็กน้อยครับขออภัยครับ และตรงใต้ฐาน ตรงหัวเข่าของ องค์พระนะครับ ปี น่าจะเป็น บ่งบอกถึงพ.ศ.นะครับ42นะครับ42แล้วก็ตรงสบายตรงหน้าอกนะครับ ตรงหน้าอกของหลวงปู่ท่าน นะครับนะ เป็นอักขระธรรมนะครับนะ เป็นรอเรือสองตัว ก็ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ แบบสวยเป็นธรรมชาติ เมื่อกี้ยุงก็มา บินตอมนะครับเมื่อกี้เนี่ย ตรงหัวเข่าของ องค์พระด้านซ้าย ขององค์พระนะครับ ก็ คล้ายๆเมื่อกี้นี่ครับ ที่บินมาเกาะ แป๊บนึงแล้วก็ บินไป แต่ว่าอันนี้เป็น ดูไปพร้อมๆกันครับ นี่คือความ บังเอิญ นะครับนะ แต่แฝง ไว้ด้วย คุณประโยชน์ หลายๆประการ ใต้ มุมขอบซุ้ม นะครับ มุมขอบซุ้ม ใต้ฐาน นะครับ มุมขอบซุ้มใต้ฐาน ด้านขวามือเรานะครับ เห็นอะไรไหมครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆผู้ที่ชมคลิปตอนนี้ แล้วก็ฐานหมอน ฐานหมอนฐานสุดท้ายนะครับ ภควา อะ ภควา มะอะ ภความะอะ นัง ภความะอะนะ นะครับ ภควา ไม่ใช่สิ ผมก็อ่านภาษาธรรม อักขระธรรมะได้ไม่กี่ตัวครับ ที่เรียนมาก็ที่เคยเรียนมาครับ จบธรรมโทครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นลายมือลายจานอักขระของหลวงปู่ท่านนะครับ นะมะอะหรือเปล่าอะนะนะมะอะนะ บางทีก็เป็นหลวงพ่อกวย ถ้าเป็นคาถานะมะอะนะครับ นะมะอะอุ ประมาณนี้ แต่ใบหน้านี้เป็นหลวงปู่หินนะครับ เห็นไหมครับ มีใบหน้าพระพุทธองค์ด้วย มี มีสองใบหน้านะครับนะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ และผู้ที่กำลังชมตอนนี้นะครับนะ ครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนใดนะครับนะ มีความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือว่าติดต่อมาทาง LINE ID ผมจะไว้ในใต้คลิปนี้นะครับนะ หลังจากนี้ก็ขอกราบสวัสดีขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผม กดไลค์กดแชร์ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ